E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ช่วงนี้ระวังหน่อยนะคะ เดี๋ยวบุญที่มีมันจะหมดนะคะ แล้วเราก็ต้องไปต่อกัน ก็ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาทักทายกันนะคะสำหรับใครที่อยากฟังเส้นบางๆ อ้อมเปิดไว้เป็นอันดับที่หนึ่งเลยเพลงแรกเลยนะคะ อยู่อันดับห้าของ Playlist of the Week นะคะ แล้วก็ต่อกันที่ทุกวันพรุ่งนี้ค่ะ แล้วก็วิ้งนะคะสำหรับคนที่ขอมาจัดไปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วอ้อมก็ต่อที่แค่เป็นเธอท่าเลแล้วก็ปิดท้ายที่ช่วงนี้ของอะตอมกันไป ตั้งแต่ชั่วโมงที่แล้วนะคะพออ้อมเริ่มเปิดเพลงอ้อมต้องบอกก่อนว่า เวลาเราเปิดเพลงเนี่ย มันมีทั้งเพลงที่คุณผู้ฟังอยากฟัง มีเพลงที่เราก็ผสมผสานกันไป มีเพลงที่ตกค้าง แล้วอ้อมก็เชื่อว่าหลาย ๆ เพลงมันทำให้บางคนรู้สึกอะไรบางอย่าง เหมือนชั่วโมงที่แล้วตอนบ่ายสามอ้อมเริ่มจากจุดอ่อนของฉันอยู่ที่หัวใจออฟปองศักดิ์ฟังยังไงก็เพราะป่ะพี่กวง
เพราะมากเลยครับ
เขาเป็นคนที่แบบ พอเอ้ยร้องเพลงเร็วก็สนุกสนุก
ใช่
ร้องเพลงช้าก็ซึ้ง
เศร้าแบบ
เศร้าตาย
ใครมีปัญหาอยู่อะ อย่าไปฟังเพลงอ้อม
อย่าฟัง
ใช่
แต่ว่าพอเขาเล่นตลกปุ๊บขำ
อืม ใช่
คือเขาแบบเขาครบเลยนะคะ แล้วเราก็เริ่มต้นกับเพลงนั้น แล้วพอเราเปิดเพลงนั้นก่อนที่จะต่อไปที่ความเงียบดังที่สุดของเกตสึก็มีข้อความของคุณผู้ฟังบอกว่าสำหรับเพลงนี้มันเป็นเพลงประกอบละครสวรรค์เบี่ยงเหรอ
อือฮึ ใช่ครับ พี่เคน
พี่เคนกับพี่แอนใช่ไหมซึ่งคุณผู้ฟังก็จะบอกว่านี่เป็นคู่จิ้นของหนู
ใช่ครับ
ตอนนั้นหนูสิบสองโอ้แล้ววันนี้หนูยี่สิบหกหนูเริ่มดูละครจากตอนนั้นน่ะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ดูทุกเรื่อง ก็อาจจะดูเฉพาะเรื่องที่ชอบอะไรอย่างนี้ นั่นแปลว่าเพลงหนึ่งเพลงพอเปิดอ่ะมันทำให้เราย้อนความรู้สึกหรือความคิดกลับไปได้นะ
ใช่ ๆ
เปิดความเงียบดังที่สุด แค่มีเธอไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกัน ไม่แน่ไงอนาคตข้างหน้าอาจจะมีคนส่งข้อความมาบอกว่าผ่านไปหลายปีก็บอกว่าตอนเนี้ย ตอนนั้นอ่ะเคยเพลงเนี้ยอินเพราะอะไรป่ะไอ้ประเภทนั่งโง่ๆริมทะเลอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม หรือเพลงแอบดีของพี่อ้อม อย่างเงี้ยเนาะ
<laughs> แอบดีของสแตมที่พี่อ้อมต้องเปิดช่วงเวลาหนึ่งใช่ไหม
<laughs> ใช่ ๆ ๆ
แล้วก็ต่อที่เขาโครงใช่ไหมคะสำหรับ Earth React นะคะ เห็นฉันไหมคนหรือไมโครเวฟก็สำหรับบางคนก็จะรู้สึกว่าไม่ได้มี moment อะไรกับเพลงนี้เป็นพิเศษแต่รู้ว่ามันจะเป็นช่วงพศนี้
อืม
เพราะเราจะได้ยินเพลงนี้จนแบบคนหรือไมโครเวฟ
ใช่ๆ
คนเพราะมันอุ่นเหลือเกินอ่ามันจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งหรือใครที่พอเปิดเพลงนี้ก็จะเงาะมาเลยโทษที่เอาแต่ใจ
อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นข้อความในแต่ละการส่งมามันก็จะมีความหลากหลายอ้อมก็อยากรู้เหมือนกันว่าวันนี้เพลงที่เปิดไปอ่ะมันทำให้เรานึกถึงช่วงเวลาไหนได้บ้าง ตอนโทษที่เอาแต่ใจก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งนะที่แบบพออ้อมจะนึกถึงเงาะเอาจริงก็ยอมรับว่าโทษที่เอาแต่ใจ เพราะว่านุชเองก็เล่นเองอ่ะ
ใช่นุชก็เอง นุชก็เล่น
นุชก็ชอบเล่นมาเงาะเงาะอยู่นั่นน่ะแหละแบบของเงาะอ่ะอะไรเงี้ย
เงาะ เงาะกัน
เงาะเงาะกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะก็อ่ะเพลงมันให้ความรู้สึกทั้ง
<chuckles>
ไข่แตกใช่ไหมมงลงกันหลายคนอยู่เหมือนกันนะพี่กวงนะ
ครับ
ถามว่าอ้อมเชื่อว่าเราจำนวนหนึ่งอะไม่ปฏิเสธที่จะเป็นเลยนะ คือไม่ปฏิเสธถ้ามันเป็นเพราะเรายอมรับว่ามันก็คง เออก็เป็นโรคไอ้นั่นไอ้นี่มันเราเลือกไม่ได้ป่ะ
ครับ
แต่ถ้าให้เลือกได้ เป็นให้ช้าที่สุดหรือไม่เป็นก็จะดีถูกไหม เพราะเรามีโรคอื่นเป็นทุนอยู่แล้ว เราไม่อยากแบกไปอีกโรคหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังก็รักษาสุขภาพของคุณด้วยนะคะส่วนคนที่ถามว่าเสาร์อาทิตย์เป็นยังไงบ้างจริงๆก็อยากจะมาถามคุณผู้ฟังเหมือนกันถามพี่กวงเหมือนกันว่า วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ของคุณเป็นยังไง เพราะระหว่างเสาร์กับอาทิตย์บางคนเลือกหยุดวันอาทิตย์เนอะ เสาร์ยังทำอะไรอยู่ปะ
ก็ถ้าถ้ามีอะไรก็จะเลือกทำวันเสาร์เพื่อวันอาทิตย์จะได้นอน
อ่ะคุณเลือกนอนวันอาทิตย์อ่านเป็นเหมือนกันปะก็น่าจะเลือกนอนวันอาทิตย์เอาจริง
ใช่ครับ
วันอาทิตย์อ้อมอยากรู้อะวันอาทิตย์ของคุณผู้ฟังวันเนี้ยมันเป็นยังไงกันหรอเพราะอะไรรู้ป่ะเมื่อวานคุยกันกับหลายๆคนนะ คนหนึ่งก็ follow พาพ่อไป follow up ดูดีดู productive มากอีกคนหนึ่งพาน้องหมาไปกายภาพ อีกคนหนึ่งเปลี่ยนอัปเกรดกระถางต้นไม้ใหม่หมดเลย แบบว่าเปลี่ยนกระถางให้ไซส์ใหญ่ขึ้นใส่ปุ๋ยเพื่อดอกใบที่ดีอีกคนหนึ่งก็นั่งทำคอนเทนต์ที่คิดว่าเออโล่งๆก็ได้ทำคอนเทนต์ไปแล้วก็พักผ่อน ตัดภาพมาที่ฉัน ดู Notting Hill วนไปแล้วดูเฉพาะซีนที่ชอบ
อืม
แล้วก็ดู My Roommate is a Kumiho
อือฮึ
ดูวนไปด้วยนะ ชนิดที่แบบดูแล้ว skip จะดูฉากนี้อ่ะ skip แบบแล้วจะดูอันนี้น่ารักยิ้มอะไรเงี้ย
ผมก็เป็น
ใช่ป่ะ
ถ้าดูหนังเก่าผมก็จะเลือกฉากที่ชอบดู
จะจะ skip หรือฉากที่ชอบดูกลายเป็นวันอาทิตย์ที่ ไม่ทำอะไรเลยไม่แม้กระทั่งอาบน้ำดีดีมันก็ <laughs> อ่านมองหน้าทำไมอ่านการไม่อาบน้ำมันเป็นตรงไหนการไม่อาบน้ำมันก็คือการไม่อาบน้ำไง
ใช่
ก็มันก็คือการเก็บแบคทีเรียไว้กับตัว
อืม
เอออยู่บ้านคนเดียวกลัวอะไรวะโธ่
เปลือง
<laughs> ช่วงนี้น้ำขึ้นไฟขึ้นไม่อาบบ้างก็ได้ คืออย่างนี้ บางทีบางคนไม่กล้าที่จะไม่ทำอะไรจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันควรจะทำสิมันไม่มีอะไรถูกอะไรผิดเลยนะคะคุณผู้ฟังก็คือการไม่ได้ทำไม่ได้แปลว่าเราไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่าเขาบอกว่าการแบบว่า do nothing อ่ะบางทีมัน mean something ก็คือหยุดให้ร่างกายให้ใจเราอ่ะมันได้พักการวางแผนที่จะไม่ทำอะไรเลยอ่ะบางทีอ่ะมันจะได้ประโยชน์ในวันถัดไปว่าเออมันเหมือนเราได้พักเต็มที่อ่ะ
ใช่
แต่ถามว่าถ้าเกิดเราจะวางแผนทำในวันอาทิตย์เหมือนที่คนอื่นทำเอาว่าก็ดีแต่การวางแผนนั้นต้องไม่ตึงจนเกินไปว่าแบบเช้าแปดโมงต้องเก้าโมงเสร็จสิบเอ็ดโมงต้อง
ต้อง อืม อืม
อย่างนั้นมันไม่ต่างกับ weekday ที่เรามีเลยคือแบบเพราะทุกวันวันธรรมดาของเราเราต้องอยู่แล้วนะต้องถึงที่ทำงานให้ทัน
อืม
ต้องทำไอ้นี่
อืม
ต้องไปกินข้าว
ต้องเสร็จตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ต้องเสร็จต้องออกจากตรงนั้นเพื่อจะต้องไปตรงนี้มันต้องยาวมาห้าวันแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าวันเสาร์อาทิตย์เราวางแผนจะทำอะไร
อืม อืม ครับ
หย่อนหย่อนให้กับตัวเองบ้างนะคะ productive ได้แต่ไม่ต้องเยอะไม่ได้เก็บแต้ม
อือฮึ
เพราะก็เชื่อว่าหลายๆคนน่ะรอที่จะทำธุระวันเสาร์อาทิตย์ไง ถูกปะ
ครับ
เขาวางแผนไปทำนั่นทำนี่ในสิ่งที่วันธรรมดาทำไม่ได้แต่ก็อย่าตึงจนเกินไปนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้น ช่วงแรกๆมันอาจจะรู้สึกฟิตทำอะไรได้ดีเหลือเกินคล่องตัวแต่พอนานวันไปความตึงเครียดในใจอาจจะมีสูงขึ้นเรื่อยๆก็ได้อันนี้ก็ฝากฝากเอาไว้เพราะว่าไม่อยากเห็นใครเขาเรียกอะไรเครียดไปมากกว่านี้ในสภาพที่ ถ้าหย่อนได้ แล้วเราหย่อนแบบตั้งใจที่จะหย่อนน่ะไม่ได้แบบเนาะพี่คงเนาะ
ใช่ครับ
มันก็เพื่อเป็นการเตรียมที่จะบริหารจัดการวันอื่นให้มีคุณภาพมากขึ้นค่ะ
E F.